ทับทิม อัญรินทร์เคลียร์ชัดดราม่าจบด็อกเตอร์แต่ไม่เคยไปเรียน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มากความสามารถสำหรับทับทิม อัญรินทร์ที่นอกจากงานแสดงเนี่ยจะมีฝีมือที่ปังแล้วในเรื่องของการเรียนสาวทับทิมก็เพิ่งจะคว้าปริญญาเอกมาให้กับครอบครัวภูมิใจ แต่ก็ไม่วายที่จะมีดราม่าเมื่อถูกตั้งคำถามว่าทำไมจบด็อกเตอร์ทั้งที่ไม่เคยบินไปเรียน ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลียร์ดราม่าในรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่อย่างหนูแหม่มสุริวิภา โดยทับทิมเนี่ยได้บอกว่าเราจบปริญญาเอกด้านการจัดการ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราเลือกมหาวิทยาลัยเยอะมาก แต่ว่าตัดสินใจเป็นที่ฟิลิปปินส์เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะไปได้ภาษาด้วย แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีโอกาสได้ไปรับรางวัล แล้วคนที่นั่นน่ารักมาก ต้อนรับเรามากๆเลย ก็เลยอยากจะไปเรียนรู้วัฒนธรรมของที่นั่น รวมไปถึงค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้น ซึ่งใช้เวลา 2 ปีครึ่งในการเรียน ซึ่งตั้งแต่เรียนมาไม่ได้ไปแตะมหาลัยเลย เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงโควิด ไปอีกทีก็คือรับปริญญาเลย แล้วเมื่อถูกถามว่าเกิดดราม่าว่าทำไมไม่ได้เรียนนะ แต่ว่าได้ปริญญา สาวทับทิมก็บอกว่าหนูเห็นเหมือนกันที่แท็กมา ซึ่งก็เข้าใจว่าเขาไม่ได้เห็นเราในตอนที่เราเนี่ยเรียน เพราะส่วนใหญ่เวลาเรียนออนไลน์เราเรียนที่บ้านกับเรียนที่กองละคร แต่ถ้าที่กองละครพี่ทีมงานเนี่ยอาจจะพอเห็นบ้างนะ เพราะว่าถ้าเราไป present งาน เราจะบอกทีมงานเอาไว้เลยว่าหนูขอเวลาสัก 2-3 ชั่วโมง จัดให้หน่อย ไปถ่ายคนอื่นก่อน แล้วให้เราเนี่ยไป present งาน ซึ่งเราก็ present อยู่บนรถ อย่างตัวเมืองไทยเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปมหาลัยตลอดเนอะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเรียนแล้วก็มีการส่งงาน สาวทับทิมก็บอกว่าเกือบเรียนไม่จบตามระยะเวลาที่เขากำหนดมา เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งโควิดมันเริ่มดีขึ้น คิวงานทุกอย่างเนี่ยมันอัดรวมกัน ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะต้องทำดุษฎีนิพนธ์ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็ยังต้องเริ่มทำเล่มแล้วด้วย ซึ่งก็เหมือนกับว่าจะไม่ทัน แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันใช้เวลาเยอะมาก มันอาจจะไม่ไหวนะพร้อมกันทีเดียว เราก็เลยตั้งใจขอที่จะหยุดก่อน แล้วค่อยกลับไปเรียนต่ออีกทีนึง ปรากฏว่าไปคุยกับอาจารย์ อาจารย์น่ารักมาก บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวดูให้ ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอาจารย์บอกว่าลงทะเบียนไปให้เรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรอาจารย์ว่าหนูทำได้ ซึ่งถ้าเชื่อมั่นในศักยภาพของเราเนี่ยเราก็ต้องโชว์แล้วก็มีโอกาสได้จบพร้อมเพื่อนในรุ่นเดียวกัน